สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษประจำเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งคนที่เกิดทั้งราศีและลัคนานะคะ มาดูกันว่าเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้กำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ การงานการเงินความรักนะ มาดูกัน ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ใบแรก King of Swords King of Swords เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้ คนที่เป็นผู้บังคับบัญชา คนที่มีความเข้มแข็ง หรือช่วงนี้คุณอาจจะเจอเจอกับ คนที่อยู่ในลักษณะแบบนี้ หรืองานที่ยาก งานที่ท้าทาย งานที่ต้องใช้ความสามารถ เราเหมือนแบบต้องใช้ความ พยายามอย่างเยอะขึ้นในการจะทำงานอันนี้ให้มันสำเร็จมากขึ้นเนี้ยค่ะ มาดูกันต่อนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภของคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษดูสิใบอะไรตกมา เก้าเหรียญ Nine of Pentacles Nine of Pentacles เป็นลักษณะที่บอกว่าคุณเป็นคนที่กำลังจะมีเงิน ไม่ใช่กำลังจะมีเงิน มีเงินเลยล่ะ มีเงินเยอะ มีเงินมาก มีเงินเก็บ เงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรง มาจากความสามารถของคุณ เงินที่คุณ ได้มันมาจาก เขาเรียกว่าอะไร การที่เป็นคนที่มีความสำเร็จ สำเร็จในเรื่องของงาน เงินก็มาด้วยเนาะ คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตนเองเนาะ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีใครคุณก็อยู่ได้ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า อืม ใช้ ความสามารถน้ำพักน้ำแรงของตนเองในการ ทำงาน เก็บเงิน เก็บเงินเยอะ เก็บเงินอยู่ เก็บเงินได้ ได้ดีเลยล่ะ มันเป็นถึงลักษณะของเก้าเหรียญ ลักษณะของคนที่มีเงิน มีความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง เพียบพร้อมในเรื่องของการเงินนะคะ งานที่คุณทำแล้วสำเร็จเนี่ย คืองานที่ ที่ หรือใครบางคนที่แบบทำงานอยู่แล้วอยากจะทำอะไรเสริมเนี่ย งานที่คุณจะทำแล้วได้เงิน คืองานที่เกี่ยวกับพืชพันธุ์ ต้นไม้ ผลผลิตอะไรที่เกี่ยวกับ ธัญพืช ของสวยๆงามๆก็ได้ หรือสัตว์เลี้ยงเนี่ย คุณก็จะแบบ ถ้าใครอยากแบบมี มีงานพิเศษทำหรือทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ทำงานที่เกี่ยวกับ ต้นไม้ สัตว์เลี้ยงเนี่ย คุณจะทำมันได้ดีนะคะ มาดูกันต่อนะ การงานการเงินความรักโชคลาภของคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษในเดือนมิถุนายนเป็นยังไงกันอีกนะคะ ว้าวแปดเหรียญเก้าเหรียญแล้วก็แปดเหรียญแปดเหรียญเป็นลักษณะของงานประจำงานที่ทำโดยความสม่ำเสมอเงินที่ได้มาจากงานงานที่ไม่มีใครทำแทนเราได้ต้องเป็นเราเท่านั้นที่ทำมันออกมาได้ดีงานที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับ งานฝีมืองานช่างงานประดิษฐ์ งานที่เกี่ยวกับทักษะพิเศษที่เป็นเราเท่านั้นที่ต้องทำทำแล้วได้เงินเงินได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองอยากให้คุณใช้ความ สม่ำเสมอใช้ความ ขยันอดทนมันจะได้มาซึ่งเงินเนาะ เงินเยอะด้วยเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรง ของเราเองนะคะ ว้าวเงินอีกแล้วอ่ะดูสิ Six of Pentacles ช่วงนี้ถ้าใครมีปัญหาหรือคิดอยากจะช่วยหรืออยากจะกำลังรอคนมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินคุณกำลังจะได้รับความช่วยเหลือนั้นกำลังจะมีคนเข้ามาช่วยคุณในเรื่องของการเงินเงินกำลังจะได้มาหรืออีกในหนึ่งไพ่ใบนี้เขาบอกว่าช่วงนี้ให้คุณบริจาค บริจาคทรัพย์บริจาคทาน ให้ทานทำบุญบ้างอะไรประมาณนี้มันเป็นลักษณะของการให้และการได้รับโดยเท่าเทียมกันคือเราได้รับมาแล้วไม่ว่าจะเป็นรับโดยเสน่หารับโดยคนให้หรือรับมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองก็อยากให้เราแบบบริจาคออกไปบ้างเนาะ ประมาณนั้นนะคะมาดูกันต่อนะ การงานการเงินความรักโชคลาภของคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นยังไงกันอีกนะ ว้าวห้าเหรียญคุณคิดมากอยู่ในเรื่องของการเงินเหรอ จริงแล้วคุณมีเงินนะหรือเงินมันยังไม่เข้ามาหรือเงินก้อนนี้ที่คุณกำลังรออยู่เนี่ยจริงๆแล้วมีเงินห้าเหรียญ มีอยู่ในเนี้ยแต่ยังเอาออกมาใช้ไม่ได้ อาจจะเป็นเงินเดือนเงินประจำเงินฝาก อะไรที่แบบมันไม่ไม่ได้หยิบออกมาใช้ได้โดยปัจจุบันทันด่วนคุณก็เลยคิดมากอยู่วิตกกังวลอยู่ในเรื่องของการเงินไม่ต้องกังวลถ้าคุณรอคนที่จะมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเงินกำลังจะเข้ามาเนี่ยมีแต่ไพ่เหรียญทั้งนั้นเลยอ่ะคุณคิดในเรื่องของเงินอยู่แน่เลยช่วงนี้คิดอยากจะลงทุนคิดอยากจะค้าขายคิดอยากจะทำอะไรเนี่ย ทำได้นะ เงินเดี๋ยวก็เข้ามาไม่ต้องคิดมากนะคะเงินกำลังจะเข้ามาเนาะ มาดูกันต่อ การงานการเงินความรักโชคลาภ ของคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษประจำเดือนมิถุนายนนะคะเป็นยังไงกันอีกนะ อืม Seven of Pentacles ดูสิ หกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีแต่ไพ่เหรียญไพ่เงินทั้งนั้นเลยเนี่ยคุณรอเงินอะไรอยู่ เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่คุณเคยลงทุนลงแรงลงหุ้นเงินปันผลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยคุณรอมันอยู่คุณจะได้รับนะเนี่ยเจ็ดเหรียญช่วงนี้มันอาจจะหยุด หยุดอยู่นิ่งอยู่พักอยู่แต่ว่าอีกไม่นานเงินที่คุณรออยู่มันกำลังจะเข้ามาอาจจะเป็นเงินปันผลเงินหุ้นอย่างที่เราบอกใครที่เคยลงทุนลงหุ้นอะไรไว้หรือเคยทำงานจากน้ำพักน้ำแรงของคุณน่ะมันกำลังส่งผลมาในเรื่องของการเงิน มีแต่ไพ่เหรียญทั้งนั้นเลยในหัวนี่มีแต่เรื่องของเงินนะดูสิห้าเหรียญหกเหรียญเจ็ดเหรียญแปดเหรียญเก้าเหรียญน่ะ เก้าเหรียญนี่คุณมีเงินนะมีเงินเยอะด้วย เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์มีความสุข แต่ช่วงนี้เหมือนคุณวิตกกังวลและคิดมากอยู่เนาะ คิดมากในเรื่องของเงินนี่แหละ แน่ หุยอะไรอะสี่เหรียญ นี่เราเปิดสดๆนะสลับแล้วเปิดสดเลยนะเนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เหรียญไพ่เงิน เหมือนคุณเออเออไม่ใช่ขอโทษขอโทษอันนี้ไพ่ Four of Cup เราก็ตาลายเนาะขอโทษเห็นเป็นกลมๆนึกว่าเหรียญไม่ใช่ Four of Cup อืม ขอโทษขอโทษนะคะเอาใหม่ Four of Cup หมายถึงคุณนอยนอยน้อยใจเบื่อ คุณอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆอยากใช้ความคิดอยากใช้สมาธิเนี่ยช่วงนี้เหมือนมีคนมาหยิบยื่นอะไรให้โดยเฉพาะความรักแต่คุณยังไม่อยากได้คุณอยากจะใช้ความคิดของตัวเองอยู่คนเดียวเงียบๆก่อนเนาะประมาณนั้นเนาะเหมือนช่วงนี้คุณ เบื่อเออเป็นช่วงของการเบื่อและอยากเก็บตัวอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆเงี้ยไม่อยากจะไปสุงสิงวอแวกับใครอยากใช้ความคิดประมาณนี้ ดูกันต่อ อืม Magician Magician หมายถึงปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณถ้าใครทำงานประจำอยู่คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งช่วงนี้คุณพูดแล้วได้เงินวาจาของคุณเป็นทรัพย์นะพูดแล้วเรียกเงินพูดแต่สิ่งดีๆคิดแต่สิ่งดีๆเรื่องเงินกำลังจะเข้ามา เนี่ย งานดีเงินดี ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิด ปาฏิหาริย์ก็หมายถึงเรื่องดีนั่นแหละปาฏิหาริย์มันคงไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีเนาะปาฏิหาริย์สิ่งดีๆที่คุณคิดหวังเอาไว้อยากได้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เนาะ เหมือนกำลังจะมีสิ่งอะไรมาประทานพรให้เกิดปาฏิหาริย์ในสิ่งที่คุณอยากได้มันจะเกิดนะมันจะดีด้วย ดูกันต่อนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษเดือนมิถุนายน กำลังจะมีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณอีกการงานการเงินความรักนะคะ ว้าว The Moon The Moon หมายถึงความคิดของคุณน่ะช่วงนี้เหมือนคุณคิดมากคิดเยอะคิดในแง่ลบเลิกคิดในแง่ลบนะ แล้วสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหรืออีกในหนึ่ง The Moon ก็อาจจะเป็นในลักษณะของสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นเจ้าที่ หรืออะไรประมาณเนี้ยเออสิ่งที่มันคลุมเครือมืดดำเนี่ยอย่างเงี้ยมันกำลังจะ เหมือนเข้ามาครอบงำจิตใจคุณน่ะ อืม หรือช่วงนี้ลอง ทำบุญหน่อยก็ได้นะเนี่ยมันมาพร้อมเนี่ยไพ่ทำบุญด้วย ทำบุญหน่อยก็ได้นะคะทำบุญ อืมไปวัดทำบุญถวายสังฆทานหรือบริจาคทรัพย์ก็ได้เนี่ยให้กับเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย นะเพราะมันเหมือนมันมันมันไพ่มันโชว์ขึ้นมานะคะลองดูหน่อยนะ มาดูกันต่อนะการงานการเงินความรักโชคลาภ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อีกใบหนึ่งนะ ช่วงเดือนมิถุนายนกำลังจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อืม อะไรเปิดออกมาดูซิ Queen of Wands Queen of Wands เป็นลักษณะของไพ่ที่เป็นไพ่ ละเอ่อ ไพ่ ราราศีเมษสิงห์ธนูก็ได้ ไพ่ประจำธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนู หรือเป็นลักษณะของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน คุณเป็นคน friendly น่ารักเนาะเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องของงานมันเป็นไพ่ไม้เนาะเป็นไพ่ Queen of Wands คือความสำเร็จในเรื่องของงาน ใครที่กำลังจะทำคิดเอาไว้อยากมีธุรกิจ ธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจเล็กๆ หรือ หรือ งานที่คุณอยากทำเนี่ยคุณจะได้ทำแล้วมันจะสำเร็จด้วยนะ ในเรื่องของงานจะสำเร็จ อืม Queen of Wands เป็นลักษณะของ คนที่ทำงานเก่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคือเป็นคนทำงานเก่งมีเสน่ห์คุยเก่ง เพื่อนเยอะ เป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำคือเป็นคนที่มีลักษณะของธาตุไฟธาตุไฟก็จะเป็นคนที่เป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้นำ เป็นลักษณะของ ความสามารถรอบรู้ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเอง เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ มีการบริหารจัดการได้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของงาน ช่วงนี้อยากให้คุณมีสมาธิในการดำเนินชีวิตให้มาก เพราะว่าในลักษณะไพ่ใบนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่ตั้งใจ มีสติ มีสมาธิ มีการวางแผน อ่า เป็นคนที่กระตือรือร้นในการทำงานได้เก่งและได้ดีชีวิตของคุณจะดีขึ้น งานจะดีงานโดดเด่น คุณเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบและสามารถแก้ไขสถานการณ์อื่น ๆ ได้ดี เนาะคุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะด้วยนะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ โดยรวมแล้วคุณเป็นคนเก่งคุณคนดีเลยแหละ เป็นสิ่งดีๆ ปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้น เรื่องเงินนะเราว่าคุณคิดเยอะ คุณคิดคิดมาก แต่จริงๆแล้วเงินมีนะ เงินมีเยอะเลยล่ะ ช่วงนี้อาจจะเจออะไรที่ท้าทาย ท้าทาย บุกอยากให้คุณแบบว่าเขาเรียกว่าใช้ความรู้ความสามารถของคุณ เพราะว่าไพ่ใบนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่อยู่ในตำแหน่งอยู่ในเครื่องแบบ อ่าเป็นผู้บังคับบัญชา หรือเป็นทหารยศใหญ่ตำรวจ นายพลนายพันอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยไปเนี่ย หรือคุณกำลังจะเจอเจอกับคนที่มีตำแหน่งใหญ่สูงกว่าทำให้แบบงานกดดันช่วงนี้นะแต่คุณจะผ่านมันไปได้เลิกน้อยเลิกน้อยใจได้แล้วปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิด ถ้ามีเวลาก็ทำบุญให้เจ้าที่บ้าง โอเคนะคะ วันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมาก ขอให้มีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ